สวัสดีจ้า วันนี้ มาส่งลูกสาวที่ airport นะคะ พวกนางจะกลับเมืองไทยกันค่ะ จะกลับเมืองไทยไปช่วงปิดเทอมนะคะ พอดีว่า จะไปหาตากับยายค่ะกำลังเช็คอินนะคะ เอเอ เอเอ Bist du glücklich? Wie viel Prozent?
50%.
50%, nicht 100. Warum nicht 100?
Keine Geld, Nicht so viel Geld.
Ja, kein Geld, nicht essen so viel.
Nicht so viel.
Na? Du nicht essen so viel, nur Papayasalat einmal für ein Tag. สามสาว จะไปเที่ยวเมืองไทย โอ้ยอิจฉาจังเลย อิจฉา
ไม่มี
สามสาว
ไม่มีตังค่ะ
เที่ยวให้สนุกนะคะ เที่ยวให้สนุกนะคะ กินส้มตำปลาร้าฉีกปลาร้าเผื่อแม่ด้วย เที่ยวให้สนุกนะคะ ไปข้างโน้นสิทางเขาโน่นสิ จะไปอะไรทางโน้นน่ะเออ <laughs> โถโถโถโชคดีมากเลยค่ะ ตอนขากลับรถไม่ติด แต่ถ้าติดตอนเช้าลูกสาวไปไม่ทันเครื่องแน่เลย โอ้ยติดยาวเหยียดเลยรถ โชคดีมาก โชคดี โชคดี มาติดขากลับ ดูค่ะ ถนนรถติดค่ะ ไปเบอร์ลินนะคะ กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน กลับมาถึงบ้านแล้วก็จะเหงาๆนะคะ พอดีว่าส่งลูกสาวเสร็จแล้วก็ กลับมาบ้านไม่เห็นลูกก็จะเป็นเหงาๆ <laughs> ลูกยังไม่เดินทางถึงไหนเลยค่ะ คิดถึงแล้วค่ะ ที่แรกก็ว่า ไปส่งพวกนางก็ดีใจจะได้ไม่ต้องทำกับข้าว ขี้เกียจทำกับข้าวให้ลูกกิน เพราะว่าพวกนางจะเป็นคนที่แบบว่าทานกับข้าวแบบยากมาก แม่ก็บอกโอ้เมื่อไหร่จะถึงวันนั้นวันที่ว่าได้กลับบ้านไปหาตากับยายแม่จะได้ไม่ทำกับข้าวให้กิน แม่จะได้ไม่เหนื่อยวะ พอไปส่งลูกมาจากสนามบิน พอเข้ามาถึงบ้าน คิดถึงค่ะทุกคน <laughs> เป็นแบบเงียบๆ พวกนางกลับ ไปเที่ยวเมืองไทย1 เดือนค่ะ ไปช่วงปิดเทอมแล้วก็กลับมา เปรี้ยว ตำส้มตำ พอดีแวะเข้าร้านเอเชียซื้อมะละกอแล้วก็ กับข้าวมา สามีว่าที่รักเธออย่าลืมนะว่าเธออยู่บ้านคนเดียว เธออย่าซื้อไปเยอะ อย่าซื้อไปเยอะ เดี๋ยวมันจะเน่า <laughs> โอเคค่ะ ไก่น้อยขอฝากคลิป ไปส่งลูกสาวด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไก่น้อยด้วยค่ะ สวัสดีจ้า